ก็ผมเบื่อข้าวนี่ครับยาย ผมอยากกินเยลลี่อ่ะอืม
พูดไม่ฟังเลยเด็กคนนี้ กินไปได้ยังไงวันหนึ่งสามสี่สิบลูกเยลลี่ลูกตาเอามาเลยเนี่ย เนี่ยกินแล้ว
อ้าว ผมอยากกิน
ไม่ได้กินแล้วกินเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวเกิดท้องเสียมั่งอะไรมั่งขึ้นมา โอ้ยลำบากยายอีกเดี๋ยว ดื้อจริง ๆ เลยจะกินแต่เยลลี่ลูกตา
กินเยลลี่ลูกตาสักหน่อยดีกว่าวันนี้หิว รีบเลย
เฟิร์ส เฟิร์สอ้าวทำอะไรอยู่อีกกับเรา ยายว่าจะชวนไปกินข้าว อ้าว กินเยลลี่ลูกตาอีกแล้ว ยายเห็นเมื่อตะกี้เนี่ย กินไปเป็นสิบลูกแล้วนะลูกนะ
ก็ผมเบื่อข้าวนี่ครับยาย ผมอยากกินเยลลี่อ่ะอืม
พูดไม่ฟังเลยเด็กคนนี้ กินไปได้ยังไงวันหนึ่งสามสี่สิบลูกเยลลี่ลูกตาเอามาเลยเนี่ย เนี่ยกินแล้ว
อ้าว ผมอยากกิน
ไม่ได้กินแล้วกินเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวเกิดท้องเสียมั่งอะไรมั่งขึ้นมา โอ้ยลำบากยายอีกเดี๋ยว ดื้อจริง ๆ เลยจะกินแต่เยลลี่ลูกตา
โอ้ยาย ทำไมทำกับผมอย่างเนี้ยครับ ผมอยากกินยายก็ไม่ให้กินดิใจร้ายจังเลยอืม
เนี่ยไม่ได้การแล้ว น้องเฟิร์สกินเยอะอย่างนี้ เดี๋ยวเกิดอันตรายแน่ ถ้าแอบซ่อนไว้ในบ้าน ต้องหาเจอ คิดอะไรออกแล้ว ต้องซ่อนนอกบ้านเฟิร์สหาไม่เจอแน่ สงสัยจะหาไม่เจอ เดี๋ยวต้องหาที่ซ่อนก่อน ตรงไหนดีเอ่ย ซ่อนตรงนี้ <laughs> มองไม่เห็นมองไม่เห็น อ่ากลมกลืนแนบเนียนมองไม่เห็นแล้ว รับรองเฟิร์สหาไม่เจอแน่ สบายใจเลย ได้ซ่อนไว้แล้ว
อุ้ยยายเนี่ยเอาไปซ่อนไหนเนี่ย ในบ้านก็หาไม่เจอเลย ยายที่ซ่อนเก่งจริงๆ อืม อยู่ไหนนะ โอ้ย นี่ยายเอาไปซ่อนไว้ไหนเนี่ย แล้วมึงหงิดเลยนะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ หืม นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ไง เจอแล้วกำลังอยากกินอยู่พอดีเลย ฮ่า ในที่สุดก็ได้กินสักที ยายนี่ซ่อนตรงนี้นี่เอง ในที่สุดก็เสร็จแล้ว <laughs> ฮ่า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 